สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบล็อกเชน ชาว Crypto เคอเรนซี มาติดตามข่าวสารเหรียญ Crypto เคอเรนซีเหรียญบิตคอยน์นะครับ ในมุมมองของช่อง bts Official นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ เศรษฐีรายหนึ่งจ่าย Crypto มูลค่ากว่า 391 ล้านบาท เพื่อซื้อเพชร 101 กะรัตนะครับ เพชร 101.38 กะรัตถูกขายไปแล้วในระหว่างการประมูลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เพชรดังกล่าวมีชื่อว่า The Key 101.38 กะรัต มีรูปทรงลูกแพรที่หายากมาก โดยอยู่ที่ 101.38 กะรัตนะครับ ได้ถูกขายในการประมูลผ่านโซเทอร์บี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เพชรดังกล่าวถูกขายกับเศรษฐีผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามจากฮ่องกง โดยผู้นี้ได้ทำการใช้เหรียญ Crypto มูลค่ากว่า 12 ล้านดอลลาร์ หรือ 391 ล้านบาท เพื่อซื้อเพชรดังกล่าวนะครับ อย่างไรก็ตาม มันยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเหรียญตัวไหนถูกใช้เพื่อซื้อเพชรนี้ แต่ที่แน่ๆก็คือโซเทอร์บี้รับแค่บิตคอยน์กับอีเธอเรียมนะครับ นอกจากนี้การใช้ Crypto เพื่อซื้อเพชรดังกล่าวนั้น ถือเป็นการจ่าย เพื่อซื้อสินค้าที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ ทางโซเทอร์บี้เผยว่าปัจจุบันมีลูกค้าเป็นจำนวนมาก ที่ให้ความสนใจในการประมูลเพชรโดยคิดเป็น 80% ของผู้ซื้อทั้งหมดในปี 2021 นี้นะครับ The Key 10138 เป็นเพชรประเภทอซึ่งหมายความว่ามันไม่มีไนโตรเจนเจือปน เนื่องจากอัญมณีที่มีความโปร่งแสงในระดับสูงนั้นหายากอย่างไม่น่าเชื่อ อัญมณีเหล่านี้จึงมักสงวนไว้สำหรับมหาเศรษฐีพันล้าน ราชวงศ์และดาราดังเท่านั้นนะครับ ครับการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุน ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long